วันนี้มาอยู่กับมือถือธรรมดา ก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณไม่มี สัญญาณไม่มีนะครับ มือถือสัญญาณไม่มี หรือ Wi-Fi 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 ไม่มีหรือ Wi-Fi อ่อนนะครับ ให้ไปชี้ที่เราเตอร์นะ Wi-Fi อ่อนเนี่ย แต่ว่าของผมซ่อมไปแล้วหนึ่งอันนะครับซ่อมโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ซ่อมหนึ่งซ่อมไปแล้วหลายอัน <laughs> นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าซ่อมไปกี่อันแล้วนี่เครื่องนี้เครื่องแรกเลย เครื่องแรกเลย ผมซ่อมยังไงนะครับ ผมทำการซ่อมอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้นี่เท่าที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ จะเห็นเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ปิดเครื่องนะ แต่ว่า ในตัวไม่มีซิมนะครับ ในตัวไม่มีซิมเนาะตัวนี้เป็นเครื่องหลักนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะซ่อมให้ดูนะครับ เป็นเครื่องที่ซ่อมให้ดู ก็พวกนี้ที่ผมทำมาแล้วอ่ะเป็นตัวนี้ที่ทำการซ่อมเรียบร้อย แรงขุดอยู่ที่ อันนี้ผมเอาไว้ขุดบิตคอยน์เนาะแล้วก็ต้องมีอ่ะนี่ขุดบิตคอยน์ข้างหลังนะครับ ข้างหลังผมซ่อมนี่แบบนี้แบบนี้ คุณผู้ชมเห็นแล้วจะเข้าใจว่าต้องแก้ตรงไหน แล้วตัวนี้เครื่องนี้ก็มีสัญญาณเหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ สี่จี ไม่ใช่ สี่จี ดิ H ก็คือ สามจี สามจี เต็มนะครับ สามจี เต็มบวก ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันครับ นี่ตัวนี้ก็มีแบตนะครับ มีแบตแต่ก้อนใหญ่กว่าเพื่อนแต่ก้อนใหญ่กว่าตัวเดิม หมายความว่ามันจะไม่ใช่แบตของมันนั่นแหละ เอาละผมทำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อ่าก็มี ก็มี สี่จี เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะนี่ สี่จี สี่จี เต็มแม็กนะครับ สี่จี เต็มเลย แล้วก็ปล่อย hotspot ด้วยนะฮะปล่อยปล่อย hotspot ปล่อยไงนะครับ นี่ปล่อยตัวนี้ hotspot ส่วนตัวแล้วปล่อยให้เครื่องอื่นนะ อันนี้จะเห็นได้ชัดว่าผมทำออกมาแล้วใช้งานได้จริงนะฮะผมลองดูแล้ว เกิดว่าคุณผู้ชมสงสัยในตัวของผมก็ขออภัยด้วยครับ ก็ไปดูไปดูคลิปคนอื่นได้นะครับ เชิญไปดูคลิปคนอื่นเลย เพราะมันไม่มีคนสอนหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาของผม ผมต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วผมก็รู้ว่าเออปัญหานี้แก้ยังไงก็ถึงมาบอกต่อ มันทำมาหลายอันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาทำ เห็นไหม อันนี้ปล่อย Wi-Fi ด้วยนะ ตัวนี้ก็ปล่อย Wi-Fi เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า Wi-Fi มันชื่อว่าอะไรมั่งครับ นี่ Hotspot Wi-Fi นะครับ จอแตกแต่ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้ดี มีล้วนบ้างบางครั้งเลย อืมและวิธีซ่อมของผมมันสามารถใช้ได้ทุกรุ่นนะครับเอ่อสามารถเอามาใช้กับได้กับมือถือได้ทุกรุ่นอ่าไม่จำแนกว่าเออจะต้องเป็นมือถือรุ่นนู้นรุ่นนี้นะนะครับอ่าตัวนี้มันเอ้ไม่ใช่สัมผัสดิสแกนนิ้วมันทำงานไหมเนี่ย เออมันมันน่าจะทำงานเออเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวดูว่าสแกนนิ้วติดหรือเปล่า ติดติดสแกนนิ้วไหมเนี่ยติดแล้ว ติดแล้วเรียบร้อย ติดสแกนนิ้วแล้วแล้วก็ กลับดิครับรออะไร นี่โอเคกลับปุ๊บนี่ สแกนนิ้วไม่ปิดอ่าสงสัยต้องเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ ไม่พบไปหน้า เดี๋ยวเอาใหม่ เอาละที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือนี่ตัวนี้ นี่คือ Wi-Fi ของ vivo วี เก้า แล้วก็อันนี้เป็นของ เอ่อ vivo วี สิบเอ็ด ไอ ส่วนนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ผมปล่อยเราเตอร์อยู่นะครับโอเคทีนี้ เราพอ get แล้วเราพอ get แล้วเดี๋ยวเราลงมือปฏิบัตินะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเครื่องบัดกรีซึ่งผมใช้เป็นเครื่องบัดกรีแก๊สนะครับ เป็นการดัดแปลงหลายหลายอย่างนะครับเนื่องจากที่บ้านผมมันไม่มีไฟแต่เสือกมีเทคโนโลยีขั้นสูง ก็ เราก็ต้องขั้นสูงตามนะครับเราต้องขั้นสูงตามไปด้วยเพราะว่านั่นแหละนะครับอันนี้เป็นน้ำยาประสานไมตรีเราต้องพึ่งตัวเองถ้าเกิดว่าไม่พึ่งตัวเองแล้วผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาทำไมในเมื่อมันพึ่งตัวเองไม่ได้ก็ ไปนอนให้คนอื่นช่วยเหลือซะนะครับเราต้องพึ่งตัวเองทุกคนต้องพึ่งตัวเองยุคเศรษฐกิจแบบนี้บ้าบอคอแตกจะให้เปลี่ยนมือถือบ้าหรือเปล่า มือถือเครื่องเก่าก็ยังเล่นเกมได้อยู่จะให้เปลี่ยนทำไมนะครับเอาละทีนี้ เครื่องของผมนี่ทุกเครื่องที่ถูกทำขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับผมเอาไว้ขุดจุดประสงค์คือบิตคอยน์ตัวนี้ผมจะ ทำการ ต่อแบบนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้เราต้องมีกลับหลัง มันไม่ใช่รุ่นของมันนี่หว่าเอาเป็นว่าตัวนี้ไม่ใช่รุ่นของมัน <laughs> ตัวอื่นก็ไม่ใช่รุ่นของมันไอ้ตัวนี้เราเราต้องเอาสิ่งที่เรียกว่าความรู้ทิ้งไปนะครับเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยเราจะหาแบบไหนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเราหาแบบไหนเราหาว่า ก็เอาประมาณนี้เราเราหาแค่เนี่ยทฤษฎีตัวนี้มันจะง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวเว่ย วาย เจ็ด สองพันสิบเก้าแต่จริงๆมันใช้ได้ทุกรุ่นเราจะหาจากตรงนี้นะครับเราหาจากตรงนี้ตัวนี้ง่ายมากตรงนี้สองอันนี้มันจะติดกันสองอันนี้ติดกันทำหน้าตายังไงมันเป็นหน้าตาแบบไหนเราใช้เครื่องวัดแต่จริงๆบางคนไม่มีเครื่องวัดก็ใช้ไดโอดกับแบตเตอรี่เอาแล้วกันนะครับอ่าวิธีคือใช้หลอดไฟใช้หลอดไฟมาต่ออ่าหลอดไฟไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าต่อแล้วปุ๊บมันเกิดเป็นมันเกิดเป็นไฟมันติดไฟมันติดสัญญาณก็นั้นก็หมายความว่าตรงนั้นจะเป็นสถานที่ที่มันต่อกันนะครับหรือว่ามันเป็นขั้วที่ต่อกันได้นะครับส่วนตัวนี้จะไม่ต่อกันอ่าเดี๋ยวเราลองดูปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เราจะดูเราจะรู้นะครับว่าตัวไหนต่อกันมั่งไม่ต่อกันมั่งเราไปจุดเราไปอยู่จุดตรงไหนตัวนี้จะง่ายนะครับตัวนี้จะง่ายแต่ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหายังไงเราจะหาขั้วของมันยังไงนะครับตัวนี้จะมีเยอะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แพงเอา ทีนี้สองอันนี้จะต่อกันนะครับอ่าอันนี้จากความรู้ของผมที่เคยต่อมาแล้วเราหาดูเราหาดูตัวนี้ต่อกันตัวนี้ไม่ต่อกันมันจะเป็นสายยาวๆเล็กๆอันนึงนะครับอันเดียวที่มันต่อออกไปยาวๆแต่ตัวนี้สองอันนี้มันต่อกันมันจะเป็นสองสายที่ต่อกันยาวนะครับประมาณนี้พอมันร้องอย่างนี้นะครับส่วนตัวนี้ข้างบนนี้เราก็จะหาได้ง่ายๆอ่าตัวนี้คือต่อกันตัวนี้ก็ต่อกันนั่นหมายความว่าเราจะต้องต่อแค่สายเดียวแต่ว่าต่อสองจุดตัวนี้ให้คว่ำกันสามจุดนี้ให้คว่ำกันแล้วก็ต่อยาวออกมาถ้าสังเกตดูดีๆก็คือตรงนี้มันจะมีขั้วตัวเดียวแล้วพอไปเสียบพอเอาไปเสียบกับตัวไหนมันก็ไม่ดังนั่นหมายความว่าตัวนี้มีอยู่เส้นเดียวที่ต่อออกมานะครับพอต่อออกมาแล้วมีอยู่เส้นเดียวเราก็ทำการเช็คดูว่าลายวงจรไปถึงไหนดูว่ามันมีความสำคัญขนาดไหนนะครับพอเห็นว่าตัวนี้มีความสำคัญ ระดับที่ว่ามันมีหลายเส้นมันมีหลายสายมันมีหลายสาขาจากที่ผมต่อตัวนั้นก็คือผมต่อหลายเส้นใช่ไหมล่ะครับก็มีอยู่เส้นเดียวแต่ว่าต่อออกมายาวๆดังนั้นความสำคัญของมันก็คือมันจะต้องยาวแต่ตัวนี้ทีนี้เดี๋ยวผมมาเข้าเรื่องของตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะซ่อมง่ายกว่าเพราะว่ามีแค่สองจุดนะครับอ่าตัวนี้ต่อกันตัวนี้ไม่ต่อกันอ่านี้เราจำได้แล้วเรารู้แล้วถ้าเรามาวัดตรงนี้เราจะรู้ไหมเราไม่รู้เลยนะครับเราไม่รู้เรื่องเก็ตป่ะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้ว่ามันต่อกันหรือเปล่านะครับ เอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการต่อทฤษฎีการต่อของผมคือ การเอาสายสายไฟสายเล็กหรือสายหูฟัง Small Talk ซึ่งสายหูฟัง Small Talk จะเหมาะกับการต่อสายแบบนั้นมากกว่าทำไมถึงเป็นสาย Small Talk เพราะสาย Small Talk เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นสายเคลือบ ซึ่งสายเคลือบแต่ละสาย มันจะเป็นสายที่ค่อนข้างแข็งแรง และไม่ช็อตกับระบบอื่นๆ ซึ่งมันจะมีขั้วบวกขั้วลบออกมาให้เรารำคาญนะครับรำคาญแบบไหนรำคาญแบบที่ว่าชนิดที่ว่าเรารำคาญโคตรๆเลยล่ะเออคือเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราต่อผิดโดยไปโดนขั้วบวกของตัวเครื่องอาจจะช็อตได้นะครับ ตัวนี้จึงต้องใช้เป็นสาย Small Talk ซึ่งสาย Small Talk ของผมเป็นสายแบบนี้ ตัวนี้เป็นสายเคลือบ ซึ่งสายเคลือบไม่ทำงาน มันเคลือบน้ำยาวานินมา แล้วพอเวลาที่เราเอามาเชื่อม เรามาเชื่อมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มันจะเชื่อมไม่ได้นะครับ เราต้องทำการละลาย ซึ่งการละลายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง ลักษณะคือใช้ไฟแช็กลน ใช้ไฟแช็กลนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำให้ดูอ่าใช้ไฟแช็กลน สารและตัวนี้จะละลาย หรือจะใช้ความร้อนจำนวนมหาศาลในการทำให้มันละลายทำให้ ทำให้ สารเคลือบละลายนะครับ หรือจะใช้มีดขูด ตรงนี้ก็จะแล้วแต่คุณผู้ชมจะทำแต่ว่าของผมจะใช้เครื่องเชื่อมในการละลายมัน เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะละลายมันยังไง โอเค วิธีละลายคือ โดยปกติแล้วบางคนใช้เป็นสายเป็นสายไฟธรรมดานะครับ แต่สำหรับผมผมพาใช้สาย Small Talk ซึ่งสาย Small Talk จะให้ผลที่ดีกว่า อืม จะมีผลดีกว่าเลยเอาเป็นว่าใครที่ใช้สาย Small Talk อยู่ก็เอาสาย Small Talk เก่าของคุณผู้ชมมาทำหรือถ้าไม่มีจริงๆ หรือจำเป็นที่จะต้องใช้มือถือจริงๆ คุณก็สามารถที่จะใช้สาย สาย ยู เอส บี ใส่เข้าไป เหมือนที่ผมทำอ่ะ เห็นปะต้นคลิป get ไหม <laughs> นั่นแหละ เอาละทีนี้ พอเราเริ่มขั้นตอนการทำความร้อนนี่เครื่องบัดกรีอะไร อืม มันคือเครื่องบัดกรีแก๊สซึ่งผมทำด้วยตัวเองนะเครื่องบัดกรีปกติมีไหมมีแต่มันพังไปแล้ว มันพังมาหลายอันแล้ว ไม่อยากใช้แล้วเครื่องบัดกรีกากๆเนี่ย ใช้เครื่องบัดกรีแก๊สดีกว่านะครับ แล้วมันไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมพี่โถ่ยถามถึงมาตรฐานทำไมวะ <laughs> จะถามมาทำไมอย่าไปถามมามัน มาตรฐานมันมีหรอกในโลกนี้เนี่ย มาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลที่เขายอมรับกัน อืมนั่นแหละง่ายๆ แต่แต่เรายอมรับได้ แต่เรารับได้ ก็มันก็เป็นมาตรฐานของเราแล้วป่ะประมาณนี้ เอาละทีนี้วิธีการต่อจำไม่ได้แล้วลืม เอาไหม <laughs> เราพอเวลาเป็นสายเดี่ยวปุ๊บเอาลองความดูดิอ่ะฝั่งนี้สายเดี่ยวฝั่งนี้เชื่อมหากันอ้าวง่าย หาไม่ยากนี่ เอาละทีนี้เราจะทำการเชื่อม เอาเป่าก่อนเพราะว่าอันนี้มันต้องใช้ความร้อนนี่ เอาละทีนี้เราจะต้องใช้น้ำยาประสานเพื่อที่จะเชื่อมตรงนี้เข้าหากัน พอจะพูดไปต้องใช้ฝีมือหนักพอสมควรนะเนี่ย เอาละพอเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราอยากได้สายถ้าเราอยากได้เสาสัญญาณที่แบบเสาสัญญาณที่ค่อนข้างแบบไอ้นี่เลยเราก็ใช้สายตัวนี้เยอะๆหน่อย <laughs> อยากได้เสาสัญญาณแบบโคตรจะแบบอภิมหาอลังการก็ใช้เสาสัญญาณตรงนี้เยอะๆใครที่อยากได้เสาสัญญาณแบบอ่อนๆก็เอาสั้นๆก็ได้นี้ ลองดู <laughs> ลองดูไม่เสียหาย เออ ก็ดีกว่าปล่อยมือถือของคุณนอนอยู่ในบ้านเฉยๆ แล้วไม่ทำประโยชน์ไปยีหาอะไรเลยเสียเงินมาก็เยอะแต่เสือกไม่ทำเงิน เครื่องของผมเอาไว้ขุดบิตคอยน์นะพูดมากี่ครั้งแล้วเนี่ยให้ตายสิเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเดี๋ยวเราจิ้มอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการต่อกันนะครับเอาละทีนี้ปึ๊บเราก็จะต่อสายที่สอง มันคือสายเสาสัญญาณ ที่โดยปกติแล้วชาวบ้านเขาไม่ต่อกันอย่างนี้หรอกมั้ง นะ เอาละทีนี้พอเราได้เสาสัญญาณแล้วเราทำยังไงก็เทปเอาวางกาวสิครับอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาละทีนี้เดี๋ยวเป่าอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาสายแดงมาใส่ สายแดงนี้ทำหน้าที่เป็นสายเดี่ยวโอเคปะสายเดี่ยวเก็ต โอเค สายเดี่ยวเรียบร้อย เอาละทีนี้ เราก็จะทำการละลายสายเขาเรียกว่าละลายอะไรนะโอ้ยไฟไหม้เลยปะโถเอ้ยคุณนายเอ้ยโอ้ยทำอะไรนี่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ แม่งอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเอ้ย เอาดีๆสิครับคุณ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันอ่าอย่าเผาอีกรอบแล้วกันนะขอร้องละ นี่เราจะทำการละลายอ่าจะเรียกว่าละลายก็ไม่ใช่นะเอาเป็นว่าเราจะทำการ เออโอเคเราไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ขอไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันอีกรอบนึงเป็นขั้นตอนการทำสุดท้ายของการเพิ่มเสาสัญญาณ เพิ่มกำลังสัญญาณของมือถือทำได้ทุกรุ่นเราจะทำแบบกว้างๆแบบอืมแบบแบบจะผ่า ขวานผ่าซากไปเลยก็ได้นะแล้วแต่แต่ว่าผมว่าผมผมอยากได้เสาสัญญาณที่แบบค่อนข้าง เอ่อ professional นะเห็นไหมสัญญาณโคตรยาวเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราขอทดลองนี้ รอบหนึ่งอืม เดี๋ยวเราต่อไปนี่เราต่อไปนี่แล้วเดี๋ยวเอาไปติดตรงนู้นนะยาวเยี่ยๆเลยไหมล่ะเยี่ย โคตรเยี่ยเลย เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกันอืมโลภมากลาภหายแล้วเรา เอาละ เดี๋ยวเรามาต่อกันเดี๋ยวเรารู้กัน อุ้ย สายหลุดสายหลุดไม่ไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อนรัก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุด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 ร้อนร้อนร้อน เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อใหม่เดี๋ยวเราต่อใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่สายหลุดเฉยๆเพราะเราต่อขี้กากขี้เกลือเอง โอเค จะกากจะเกลืออะไร จะกากจะเกลือมันก็ต้องมีระบบระเบียบสิจ้ะ เอาละ อุ้ยเชี่ยไฟมันยังติดอยู่เลยนะ นี่ได้แล้วเยดเค มาเดี๋ยวเรามาใส่กัน นี่ นี่หลังจากนี้คุณผู้ชมก็จะได้เห็นสิ่งที่ผมทำว่า ว่ามันไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เอาละ เสร็จเรียบร้อยใช้มีดยืมตามาตัด ตัด ไม่ต้องใช้กรรไกรไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นเรามาตัดตัดอุ้ยทำไมมันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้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  ต้องต้องต้องนี่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวที่เหลือตัวนี้เราก็จะทำการฝังไว้กับ ฝังไว้กับแบต ฝังไว้ข้างแบต ชัดเจนไหม เราจะฝังไว้กับตัวแบต แต่การที่มันเป็นเสาสัญญาณมันก็เอาไปซ่อนไว้กับแบตมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ แต่เราจะทำไง <laughs> เป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่ของนาซา ปึ๊บ เป็นสูตรที่ทำเอานาซาปวดหัว เอาละทีนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ตัวเสาสัญญาณ ที่ค่อนข้างจะเออ เออเออ เออมากเลยแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วไหนอะลำโพง <laughs> ลำโพงอยู่ไหนโอ้โห มือถือก็มีตั้งเยอะตั้งแยะลำโพงก็มีตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โห ไอ้เหี้ยหาลำโพงไม่เจอ เฮ้ย อ่านี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วลำโพงลำโพงมีเป็นสิบเป็นตับเป็นตับปฏิโทลำโพงมือถือ พระเจ้าช่วย มันมาจากไหนเยอะแยะมันเกิดมาจากไหนเยอะแยะเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการต่อลำโพง จริงๆไม่ต้องต่อก็ได้นะ อืมไม่เห็นต้องต่อเลยไม่เห็นจำเป็นต้องต่อเลยเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการเอ่อทำให้มันถูก พิธีกรรม ทำไมมันติดไม่ได้วะมันติดอะไรวะ ไหนไหนไหนขอขอกดดูดิ <laughs> มันมันไหนไหน ดูดีๆแล้วมันมีอะไรติดอยู่แถวๆนี้วะ อืม เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทำไมมันกดไม่ลงนะ ถ้าบอกว่าเราจะให้เรากดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเงี้ยพังนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการขันน็อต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 แค่สองตัวพอไม่ต้องอะไรเยอะแยะอันนี้มันละมือถือของเราเนาะ ขันน็อตสองตัวโอ้โหขนาดที่ไขควงยังไม่เจอเลย <laughs> เอาละพอมาพูดถึงแล้วเราก็ จะขัน ขันน็อตเข้าไป สองตัว ไม่เยอะนะไม่เยอะ ถ้าเยอะมันก็คงจะไม่ได้ เอาละทีนี้สองตัวสามตัว แล้วแต่ปริมาณ อันสุดท้าย เอาละทีนี้เราก็จะใส่แบตครับ แบตพวกนั้น เอ่อกว่าจะใช้ได้ก็ต้องซ่อมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์ เราจะใช้แบตนี้ ทดแทนเลยแล้วกัน เอาละทีนี้ เราจะทำการเปิดเครื่อง แล้วก็ปิดกราบ ปิดกราบ อุ๊ย ไม่ใช่นี่ โอ้พระเจ้าช่วย เสาสัญญาณไม่สามารถซ่อนไว้ในแบตได้นะครับอย่าหาทำนะครับผมลองดูแล้วซ่อนไว้ในแบตไม่ได้ก็ต้องซ่อนไว้นอกแบต เอาละครับเราจะลองแก้แก้ไข แก้ไขสายดูนะครับไม่ให้ยาวเกินไปเพราะยาวเกินไปเหมือน สี่จี จะไม่วิ่ง เฮ้ย ก็แปลกดีนะครับ ยาวเกินไป สี่จี ดันไม่วิ่งซะงั้น พอสั้นเกินไปสัญญาณก็เสือกน้อย เอาละน่าจะได้ เราหวังว่าจะได้เห็น เออไอ้พวกนี้มันดีขึ้นนะนะ คือตอนนี้เราก็สามารถใช้เน็ตได้แล้วนะครับอ่าเป็นตัวนี้เดี๋ยวเราเอาให้ดู อ่าเป็นของ วาย เจ็ด นะครับซึ่งสัญญาณก็จะมีทั้งหมด กี่แลนสามแลนสามแลนเป็นของ วาย เจ็ด วาย เจ็ด สองพันสิบแปด ก็จะเป็นของตัวนี้ที่เราได้ทำการต่อแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูแล้วกัน อ่าผมต่อแบบนี้แล้วก็เอาไฟสายบาบาบออกมาแค่นี้ <laughs> มันก็ <laughs> จากโลภมากมันก็ลาบหายจริงเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องดูนะครับว่าสัญญาณ Wi-Fi แม่งตรงกันหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเรามาดู เรามาดูเรามาดูเรามาดู เอาละทีนี้สัญญาณ Wi-Fi เป็น วาย เจ็ด วาย เจ็ด อ่าตัวนี้ก็ วาย เจ็ด เช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันดูว่าจะสามารถควบคุมมือถือตัวอื่นได้หรือไม่อันแรกปึ๊บเปิดเข้าไปคุมเครื่องหมายเลขสิบเจ็ดไหน หมายเลขสิบเจ็ดมันอยู่ไหนวะ อ่าคุมเครื่องหมายเลขสิบเจ็ดได้อ่าเครื่องหมายเลขสิบเจ็ดได้เราปรับ Wi-Fi ได้ แปลว่า Wi-Fi แรงดี เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเข้าไป เอ่อเมื่อกี้เข้าเครื่องหมายเลขสิบเจ็ดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวกดออกให้มันถูกต้องนะครับ เพราะว่า กดออกแม่งเลย เอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปดู YouTube กันเมื่อกี้ดู Facebook เดี๋ยวเรามาดู YouTube เราดู YouTube อ่า YouTube เล่นได้ปกตินะครับอ่า นี่มันอะไรกันล่ะครับเนี่ยอ่ะ skin สุดโกง skill สุดโกงเปิดครับโฆษณามาเน็ตวิ่งไหม เน็ตวิ่งเน็ตวิ่งนิดนึงไม่รู้โฆษณามาอย่างเดียวเลย นี่โฆษณายิ่งใหญ่มาก <laughs> โฆษณายิ่งใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าเจอโฆษณาในช่องผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่รายได้มันน้อยนิดนะ <laughs> อย่าบ่นเลย มันรายได้น้อยนิด จนถึงขนาดผมหนีมาขุดบิตคอยน์นี่แหละ กับฟาร์มเกมนะครับ เปิดเกมทอลัมฟาร์มแม่งเลย หาตังค์ได้เยอะในเกมทอลัมเนี่ย เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามือถือมันมีอ่ามันน่าจะเป็นการแจ้งเตือน เปอร์เซ็นต์แถบสถานะ ความเร็วเครือข่าย เอาละ สี่จี ทำงาน ทำงานมา เออ สี่จี ทำงานละมั้งนะ เออ สี่จี ทำงานพอ สองร้อย บี เดี๋ยวเราจะเปิดอีกรอบนึง เอามา ดูนะครับ อ่า ห้าร้อยเค สี่จี มาแล้ว สี่จี วิ่งแล้ว โอ้ สี่จี วิ่งมาแล้ว เห็นไหมครับ สี่จี สี่จง สี่จี
คือวันสำหรับการฝึกเป็นคู่
โอ้ น่าสงสารจัดเลย นี่เราก็ต่อไว้แบบนี้นะครับ
การฝึกเป็นคู่คือการฝึกต่อสู้กันเป็นคู่
คือผมเอาออกมาข้างนอกเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็
เป็นอาวุธที่ใช้สำหรับเท่านั้น
เหมือนเครื่องพวกนี้นะครับ ที่ผมต่อมาข้างนอกเช่นกันนะ
การฝึกแบบนี้จะง่ายต่อการตัดสิน
ซึ่งพวกนี้ก็ต่อได้ใช้งานได้ปกตินะครับต่อได้ใช้งานได้ปกติก็ลองดูนะครับใครที่
ไม่บาดเจ็บมากเกินไป แต่ อาจทำให้
ใครที่อยากจะลองทำดูก็สบายๆทำตัวสบายๆเข้าไว้ทำหัวให้โล่งเข้าไว้ แล้วก็ทำนะครับ